สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาเปลี่ยนลำโพงกันนะครับ นี่ อันนี้ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อวานถอดยากมากเลยนะครับ กว่าจะเอาออกได้ ต้องถึงขนาดนี้ครับ ใช้บล็อก บล็อกอันนี้เราสร้างเองนะครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็ใช้เหล็กแหนบนะครับ เหล็กแหนบตัดเลย เจาะรูนะครับ โดยใช้ลอกนะครับ ลอกนี่ แขวนข้างกระบะนะครับ แล้วก็โยงไปแบบนี้ครับ แล้วก็ไปดึงขึ้นนะครับ กว่าจะออกมันแน่นมากครับ ตัวนี้ เปลี่ยนหลายอย่างเลยครับ เปลี่ยนปากไอเปลี่ยนบูทตัวล่างนะครับ นี่ บูทตัวล่างมันมันมันสึกเยอะแล้วครับ ก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนบูทตัวบนนะครับ นี่บูทตัวบน บูทตัวล่างนี่ห้าร้อยบาทนะครับ บูทตัวบนนี่สามร้อยบาทนะครับ บูทตัวบนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสลัก นี่สลักกันเก่ามันหมดแล้ว <laughs> แล้วก็มี อันนี้คือไฟเบอร์นะครับ บูทไฟเบอร์มันจะอยู่ข้างในนี้นะครับ อันนี้เราใส่ไปแล้ว แล้วก็มีลูกยางโดนัทนะครับ สองลูก อันนี้มันแตกหมดแล้ว นี่นะครับ นี่ลูกยางโดนัท อะไรที่ใช้ของเราเป็นของ ktk นะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนนี่ครับ เกือกม้านะครับ ค่าอะไรก็โดนไป สามพัน กว่าแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันนะครับ ว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ นี่อันแรกเราก็ เอานี่ใส่ไปก่อนนะครับ ต้องใส่ท่านี้นะครับ เนื่องจากว่า เนื่องจากผมทำคนเดียวนะครับ แล้วก็ลูกยางโดนัทใส่ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลำโพงร้อยไป เนื่องจากว่าผมทำคนเดียวนะครับ <laughs> ก็เลยถ่ายยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ พอใส่ออกมาแล้วนะครับ ด้านในก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นถ้วยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกยางโดนัทใส่เข้าไป แล้วก็นี่ครับ บ่า หน้าแป้นเหล็กนะครับ ใส่รองเข้าไปนะครับ พึบแบบนี้ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ น็อตตัวใหญ่นะครับ แล้วก็หมุนๆไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนๆไว้ก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะใช้เจ้าบล็อกของเรานะครับ อันนี้เป็นบล็อก handmade ครับบล็อกสร้างเองครับ เองครับ เวลาตอนขันก็ง่ายๆครับ แล้วก็ใช้ เหล็กแหนบเนี่ยครับที่เราตัดไว้ เป็นแนวสามนิ้วนะครับ ขัดเข้าไปแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็ขันให้แน่นนะครับ แต่ตอนนี้เรายังจะไม่ขัน พอขันแน่นนะปุ๊บ เขาจะมีรูตรงนี้ครับ เนี่ยก็จะมีปิ้นล็อกตรงนี้ทีนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ขันแน่นนะครับ เพราะว่าเราต้องถอย เพราะว่าถ้าจะขันให้แน่นได้ เราต้องถอยไปเกี่ยวกับหางนะครับ เอาหางล็อกไว้นะครับ มันถึงจะขันแน่นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำข้างนอกกันต่อครับ นี่นะครับ ข้างนอกเราใส่กันไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะเอาสลักไปใส่นะครับ สลักก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ พั่ว จำง่ายๆเลยครับ นี่ครับ ไอ้ด้านที่มีรอยตัดเนี่ยครับ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราไปเอาหัวมาครอบนะครับ หัวที่เราถอดเอาไว้นะครับ มาครอบใส่ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เอาเจ้าตัวนี้ อันนี้เป็นของเก่านะครับ มันยังใช้ได้อยู่ครับ มันยังไม่มีปัญหาอะไร มันสึกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวว่าถ้ามันมีปัญหาเราค่อยเปลี่ยนทีเดียวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเอาฝาบนมาครอบนะครับ หัวด้านบนมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นกลไกภายในนะครับ มันก็อาจจะสึกๆบ้างครับ แต่ก็ไม่เป็นไร มันยังใช้ใช้ได้อยู่ครับ เราก็ใช้ไปก่อนครับ เดี๋ยวถ้ามันใช้ไม่ได้ <laughs> เราเราค่อยเปลี่ยนทีหลังครับ เพราะวันนี้เราหมดเยอะแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ก่อนจะใส่เราก็เอาจระบีมาใส่นะครับ จะได้นึบๆหน่อยนะครับ <laughs> แล้วเราก็เอาหัวมาใส่นะครับ หัวลำโพงเราเนี่ยครับ เราก็ใส่น็อตไปก่อนสองตัวนะครับ ตัวใน ตัวนอก ใส่ทะแยงกันนะฝั่งไหนก็ได้ครับ เราก็ลองมายกดูก่อนครับ ถ้ายกได้ก็แสดงว่าใช้ได้ครับนี่ เอาไม่ลงนะครับนี่ สลักขึ้นนะครับ แล้วไม่ลงนะครับ เราอยากดูว่าใช้ได้ไม่ได้แล้วก็ปากกาแจครับลองเขี่ยดูครับ นี่ <laughs> หล่นเลยนะครับนี่ แสดงว่าใช้ได้ครับ นี่ ครับแน่นตับครับ เดี๋ยวเราก็มาประกอบปากเป็ดกันนะครับ ใส่น็อตให้ เดี๋ยวเราก็มาใส่น็อตให้ครบสี่ตัวนะครับ แล้วก็มาใส่ปากเป็ดกัน แล้วก็มาใส่หัวจระบีกันต่อไปนะครับ นี่ <laughs> พ่นไปหมด <laughs> เดี๋ยวพ่นใหม่ครับนี่ลองพื้นไปก่อน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็หมุนหัวลำโพงกลับลงมาก่อนนะครับ คือเนื่องจากว่าผมทำคนเดียวนะครับ มันก็เลยจะได้ง่ายๆหน่อยนะครับ หมุนหัวลำโพงกลับมานะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาสปริงเนี่ยครับ สปริงมาใส่ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาจานครอบนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ เดี๋ยวก็ใส่น็อตสามตัวนะครับ พร้อมไอ้ตัวล็อกมันนะครับ นี่นะครับ ตอนใส่ก่อนจะใส่น็อตสามตัว เราก็ต้องใส่แผ่น แผ่นล็อกตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาประแจมาขันให้แน่นก็ใช้ได้นะครับ เห็นนะครับ เราก็เอานำประแจมาขันบล็อก ประแจบล็อกมาขันนะครับ อันนี้มันเป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ เดี๋ยวพอเราขันแน่นเสร็จแล้วเราก็ตีหัวตัวนี้ครับ ล็อกไว้ให้มันแน่นนะครับ กันคายนะครับ นี่ครับนี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็มาใส่อะไรเนี่ย แผ่นรองหูรับหูลากนะครับ นี่ครับ เป็นของ ktk นี่แหละครับ ผมเรียกมันว่าเกือกม้านะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้ปากลำโพงเราไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ มันมันมีรอยร้าวอยู่บ้างครับ เราก็ใช้ลวดเชื่อมเหล็กหล่อเนี่ยครับ เชื่อม เชื่อม เชื่อมไป มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน มัน มันเก่าแล้วครับ มันก็อาจจะมีสึกหรอบ้างอะไรบ้างครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ใช้ได้ นี่ครับ งานบิ้วครับ งานซ่อม ก็ประมาณนี้แหละครับ ใช้ได้ก็โอเคแล้ว นะครับ ตอนใส่ก็นี่นะครับ จะมีรูอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาสองรูเนี่ยใส่เข้าไปข้างในนะครับ จะมีตัวล็อกของมันอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เอาสากอันนี้ตีเข้าไปล็อกด้านข้างนะครับ นี่ครับ จะมีรูอยู่ครับด้านข้างนี้สลับไปตีล็อก ก็เป็นอันใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมไปทำก่อนครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูต่อนะครับ เราก็ใส่เกือกม้าเสร็จแล้วนะครับ กับเกือกม้าหรือตัวรองเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ใส่สลักด้านข้างล็อกตรงนี้ไว้นะครับ ก็เป็นอันว่าเดี๋ยวเราก็เอาน็อตมาใส่ให้ครบ น็อตหัวให้ครบสี่ตัวแล้วก็ขันน็อตตัวล็อกข้างหลังให้แน่นก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราพอมีเครื่องมืออยู่บ้างเราก็ทำเองได้นะครับ ไม่ต้องไปจ้างช่างครับ นี่นะ มันอาจจะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่ครับเพราะว่า อันนี้เรามันเก่าแล้วครับมันเป็นของเก่าเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ถ้าเปลี่ยนมันก็ แจ่มเลยครับ แต่เอาไว้ก่อนครับมันยังใช้ได้ครับมันก็ สองพัน กว่าบาทเลยนะครับตัวนี้ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่มันอาจจะมืดไปหน่อยนะครับเพราะมันมืดแล้ว นี่นะครับขันหัวน็อตด้านในนะครับ ไหนอ่ะนี่ครับ ก็จะใช้ลูกบล็อกนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กแหนบเลยครับ นี่ครับต่อมาเลยนะครับ อึ๊บ แล้วก็เหยียบไปเลย ไม่ต้องกลัวครับว่าจะไม่แน่นแน่นแน่นอนครับ มีเท่าไหร่ใส่เต็มที่ครับ